สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกๆ ท่านเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกสาว ชาวนา มื้อนี้สาวกุ้งกับน้องแพรกะสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าสวนกล้วยไปเอานี่เนาะพี่น้อง ด้วงอันนี้เนาะ กะบ่ฮู้ว่าฮ้องหยังเนาะ อันบ้านสาวกุ้งเอิ้นว่านางต้นกล้วยเนาะ กะเห็นหว่างหั้นสาวกุ้งตัดตองกะเห็น FC อันเพิ่นคอมเมนต์มากะจำบ่ได้เลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าแนวใดนี่เนาะ น้องแพรว่าหลายๆ ชวนเข้าไปเอา ลอดเข้าไปแล้วนะ น้ำมักจับ ดีดเด้อ สบายดีแน่
สบายดี
<laughs> ว่าจักกะซาม ว่าจักเสียม เพิ่นสิไปเกาะพี่น้อง ผู้ <laughs> ถิ่มครั้งเลย มื้อนี้สาวกุ้งกะอยู่นาเบิดมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะไข่แตกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันไปเกี่ยวข้าวซอยสาวเข่งเมื่อวานนี่ค่ะ ใกล้สิเซาเลยพี่น้อง บัดไปเกี่ยวข้าวตากแดดอีกอะ เจ็บหัวเบิดมื้อ เจ็บหัวปวดกะโต วินหัวพี่น้องเอ้ย ยังบ่เซาอยู่ เพิ่นเอาเลยพี่น้องค่ะดิ มันห่ออยู่พี่น้อง เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งนำกันเลยพี่น้องผู้ บ่แม่นได้ ถ้าตัวใดมันสีเหลืองๆ แล้วมันสีอันเป็นนางเลย ถ้าตัวใดมันยังเขียวๆ แบบนี้ค่ะ มันอันเป็นกระบงเขาอะ เบิ่ง เป็นบง ฮะ ห่อไว้ เอาแบบว่าตัวใดหางเหลืองๆ จึงเอา อ่ะ อันนี้มันหางกระห่อ ปุ้นผู้อยู่สูงผู้ เดี๋ยวนี้ตัวนี้ค่ะ เป็นแล้วเด็กสองอันนะ เดี๋ยวค่ะ ผู้พี่น้องสูงอะไรมาสิเอา
อู้ ข้างหน้าผู้ได้
ใช่ เดี๋ยวนี้ มาพี่ มาพี่สิเกาะให้ เอาในแม่กระซามค่ะ หลายอีหลีพี่น้อง เบิ่งตัวนี้มันเป็นแล้วบ่ เป็นแล้วบ่ตัวนี้ ฮะ นี่ เป็นนางดำ คือเป็นสีดำ กินได้นะสีดำนี่
ได้
เอานี่ โอ้พี่น้อง น้องแพรเพิ่นเอาเลย
บง
เอาตัวหางเหลืองๆ มันจังเป็น
หมด มันแดงเข้ามากินมัน
อย่าปิดมันอะฮะ มันยังเป็นอยู่ อ้าวนี่ พี่น้อง สาวกุ้งสีหน่วงให้น้องแพรเอาเนาะนี่ ถ้าแบบนี้แหละ เขาว่ามันเป็นกระบง เอ้ย มันเป็นนางไป แกะเบิ่งดู
จักว่ามันออก
ออกเลยบ่จัก <laughs> ออกแล้ว เบิ่งดูนี่ตัวนี้ นี่นี่
เฮ้อ
ได้บ่
มันจะสิเป็นนาง
เออ ได้แล้วพี่น้องดิ อย่าเอาออกแต่น้ำมันเอาไว้ แล้วขึ้นไป มันเป็นหนอนออกแล้ววะนี่ฮะ ดิ ดึงดู อย่าเฮ็ดมัน อย่าเฮ็ดมัน อย่าเฮ็ดมันจ้ะ ก็สิบ่ได้คลิป นี่มาเอาตัวนี้ เสียมก็
ไปถึงนั้น
เสียมก็บ่ได้เป็นอันก่อ ใส่ นี่พี่น้อง เป็นนาง อันนี้กะเอาไว้แบบนี้บ่ต้องแกะมัน เดี๋ยวเราก็สิไปหาเอาหลายๆบ่อนพี่น้อง เบิ่ง เออ เอาไว้โลด บ่ต้องจีกเด้พี่น้อง
จีกกระบอก
บ่มีดอก ถ้ามันเหลืองแบบซั่นแหละแสดงว่ามันเป็นนางแล้ว ถ้ามันยังบ่เหลืองค่ะบ่ต้องเอามันเด้อ โอ้ น้องแพรเพิ่นจีกเอาพี่น้อง ฮะ ไม่ยัง นี่ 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 มีแต่อันสูงๆ นี่พี่น้อง มันก็สิอยู่แบบนี้เนาะ มันสิอันกัดใบตองกล้วยห้ำๆ แบบนี้พี่น้อง ห้ำ นี่ ถ้าฮางตายแบบนี้แหละแสดงว่าเป็นนางแล้วพี่น้อง ถ้าฮางยังเขียวอยู่ยังบ่เป็น จักว่าเป็นอันแมงกะเบื้อไปแล้วจัง เอานี่ เดี๋ยวน้องแพรหน่วงเลยพี่น้อง ได้บ่ ป้าหลายอีหลี อ่ะ นี่หลายๆ อันเติบเลยพี่น้อง อันนี้หาลาย ลายคักกู นำใบมันเนาะ แต่ว่ามันยังน้อย มันหากะหำ ผู้เสียมอยู่
ถิ่มเลย
ยังบ่ได้ถิ่ม ปะไว้อยู่ <laughs> เอ้ย ลงทุน ใช่ มันบ่ได้แม่น เว้าไป นี่ตัวนี้นี่ เอาดู นี่
เจ้ามันบ่แม่น
แม่นบ่
อุ้ย กระบง
กระบง ใช่ปะ เบิดแล้ว บ่หลายอีหลีกกนี่หั่นน่ะ บ่ เบิ่งสิขึ้นอันนี้เอา
เอาอันนี้แล้ว
ตอนนี้สาวกุ้งกะสิขึ้นไปเอาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สิปีนกองเฟือง เหยียบเห็ดเฟืองมาเลยพี่น้อง เห็ดเฟืองกำลังออกดอก ดูหลายอีหลี นี่พี่น้อง มันตาย มันออกนำเลยก็มีเนาะ บ่แม่นยอดมันหักแล้วเนาะ เออ ตั้งหลายดีพี่น้อง ส่องบ่เห็นมันหำค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นไปแกะอยู่เทิงผู้พร้อมกันเนาะ ว่ามีกระบงบ่หรือมีนาง ตัวนี้ฉันสิเป็น นี่พี่น้อง สามอัน มาแล้วจังเอาให้เขาเบิ่ง เสียเป็นเครื่องกายเบิ่ง ฮ้อนมันวุ่นนะ
เฮ้อ
นี่แหละเออ ขึ้นก็กล้วยก็
ก็กล้วยฮักเด้อ
ลายลีสามใบเย็นค่ะ หักลงเสียหายลายละ ผู้พี่น้องทั้งหลาย
หลาย มักกล้วยนี่ขายได้เลย
น้องแพรสิขายพี่น้อง วีละจักพันสิขายค่ะ
วีละ5,000 กีบกับ3,000 กีบก็ได้
วีละ5,000 กีบ วีละ20 บาทพี่น้อง วีละ20 บาท จะเป็นกระบองจะเป็นนางพี่น้อง อยากได้ตัวนั้นเลย
ขึ้นซะ
ก็กล้วยได้สิฮะ เสียมไม่ใช่เด้
เอ้ยเพิ่นถิ่มเลย
มันเสียปวดบ่เทิง
เชียร์ผลกะขี้กะเล
มันตกไปแล้วบ่จ๊ะ นี่พี่น้อง <laughs> ลายอหลี ตอนนี้สกุลกาสิเอาลงมาเอาอยู่หลุมเนาะพี่น้อง ตัวนี้ลายคักอหลีพี่น้อง เป็นไข่หน้าตาส้มเบิดพี่น้องโอ้ มีแต่อันใหญ่ๆแต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นกระบงหรือนาง
จักสั่น
<laughs> ได้เต็มกระซามเลยพี่น้อง ให้น้องแพรเป็นผู้ถือ จะกระบงหรือนาง เอาเบิด ถ้าเป็นกระบงจักสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ เอาให้ไก่กิน <laughs> มันทำลายใบตองกล้วยเบิ่งแน่พี่น้อง ใบงามๆค่ะมันอันจัดการเบิด แต่ว่ามันสิเป็นแมงกะเบื้อเนาะผีเสื้อ ผู้พี่น้องยังลายแฮงอะดิ เดี๋ยวเราก็ทาเบิ่งตอนแกะเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสกุ้งกะสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปแกะ เดี๋ยวสกุ้งกะสิมาแกะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะทาเบิ่งทาส้มนำกันเลยว่าสิได้จักโตเนาะพี่น้อง
ถ้าเบิ่งเธอส้มกันเลยเนาะพี่น้อง
ตอนนี้สาวกุ้งกับน้องแพรก็ได้มาเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเต็มกระซามเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็สิมาแกะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยเนาะว่าสิได้เป็นด้วงหรือว่าสิเป็นกระบงพี่น้อง อันแรกพี่น้อง เดี๋ยวเราก็มาลุ้นนำกันเลยพี่น้อง น้องแพรเป็นก็สิแกะเป็นขี้อยู่จักเป็นกระบงบ่จักมันมีขี้มัน เบิ่งเนี่ยมันห่อคักอะลีพี่น้องเบิดเลยใบตองกล้วย ว้าย ตัวใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย ห่อไว้คือเก่าเดี๋ยวห่อไปเน็บไว้ในอัน น้องแพ้กะย่านคือกัน ปลาจักว่ามีแต่กระบงพี่น้อง เบิดใบตองกล้วยพี่น้องบ่เหลือหยังเลย เอาแต่ตัวต่ำมันหั่นแหละพี่น้องเอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เอีย ใหญ่เลยพี่น้อง จังแม่นโตใหญ่ เฮ้ยย่านดิ
บ่ได้คือกระเทยอันนั้นไปทอดกิน
เอาไปทอดกินนี่นะ โอ้ พี่น้อง
เอาไปถ้วยหนึ่ง
มีแต่กระบง ได้กินอยู่บ่ น้องแพรเอาขึ้นไปเมื่อกี้นี่คือจังว่ามีแต่อันนาง อ้าว พี่น้อง เจ้ากุ้งเพียงบัดพ้อแต่กระบง จักอันอยู่อันเมืองไทยเขาเอิ้นหยัง เห็นเขาคอมเมนต์มานำอันคลิปเจ้ากุ้งเอาตองค่ะพี่น้อง จำบ่ได้ จักอีหยังก็ลืมเลย คิดบ่ออก
ไปบีบมันเนาะเฮา นี่ หรือเป็นนาง
อันนี้ฮะ เป็นนางแล้วหมดตึกพี่น้อง บ่ได้กินมันนี่ฮะ เอ้า ใช่ เออ ไว้หั่นแหละ อันนี้ก็เป็นกระบงปะจ๊ะ
นี่ เฮาโชคดี โชคดี
โชคดีเพิ่น ป้า โชคดีแฮงอีหลีพี่น้อง <laughs> โชคดีอีหลี
เจ้าอย่าย่านเด้อกระบง
ตัวบักใหญ่หนึ่ง ถิ่มจะน้องแพรเด้เนาะ ให้มันกอดคอเพิ่นเด้เนาะ เป็นนางบ่ เออ มีแต่กระบงนะ
เอ้ย
ค่ะ ช่องมัน ป้า มีแต่กระบงพี่น้องดิ ส่องมันก็เห็น บ่ได้กินพี่น้อง มันอยู่สูง
อันนี้ไปเลย
ดวงดี ชาวกุ้งยังบ่พ้อนางจักโตเลย ฮะ อันนี้ก็ออกเลย
อย่าดัดดัดดาดาดา
ได้จักโตเลย เออ ได้จักโตเลย ดัดดัดดา เฮ้ย เฮ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่งนี่
เท่าใด สี่โต
บ่ได้นางจักโต สรุปแล้วเอามันมาอันแกะมันมาถิ่มซื่อๆ น้องแพรว่ามันเป็นนางไปแล้วว่ะ
นี่ เธอดวงร้ายเองนะจ๊ะ
ป้า หากะพ้อพี่น้อง หากะพ้อ
แต่เฮิงแล้วหากะเห็น
หากะพ้ออะ ได้จักโตอันนี้ ป้า เต็มกระซามได้เท่านี้แหละ นี่พี่น้อง สาวกุ้งพ้อสองโต โอ๊ย นี่เนาะ พ่ออีกแล้วพี่น้อง
มินเจ้าสีเน่าแล้วมินถึง
มินถึงถึง
เน่า
<laughs> มินถึงถึง มินแท้นี่มินตัวไหน
มินตัวห้าพิมพ์เมื่อกี้นี่
ใส่เอาขึ้นไปเฮือนเมื่อกี้นี่จักโต
ยา สี่สาม
สามโตพี่น้องเพิ่นเอาขึ้นไปตะบิดหาสามโตเนาะเพิ่นเอาขึ้นไปให้สะกุ้งเบิ่งเพิ่นว่า นางนี่ก็กล้วยหันหลายหลายเพิ่นว่าลง
จุกกี้จุกกี้ มันดีมันดี
นี่พี่น้อง ได้8โต น้องแพรกินผู้เดียวผู้ที่อิ่ม <laughs> อ้ำเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวกุ้งก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องลูกสาวชาวนาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายด
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคิวหายลืมคิวไว้อยู่เฮือนพ่อพี่น้อง
ี